เดี๋ยวซื้อพาร์ทก่อน
ไม่รู้ว่าเมื่อคืนผมหนึ่งใบเทาไปแล้วอะดิ
นี่
อันนี้ได้กูได้เบนเซม่าได้ปิดปีไปหน่อย แปดมันก็ร่ำร้องแล้ว28อ่ะ ไปมาคมๆเลย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
สาม
แรงได้สาม โอ้เหมือนกันนะซีซีมาซีซีเหมือนกัน
<laughs> ปาซีซี ยูที
จะไปคันโตน่ายูทีไป
แปด
เฮ้ยเฮ้ยกระตุก กระตุก กระตุกดีซี
ซีว่ะ
โอ้โห โก
ใช่ค่ะ
เรล่า
บวกแปดโอ้โห200,000
เลล่า
นั่นแหละพี่เอาต่อเลย
518 518สองใบนี่
ไป
จัดไป
เบนเซม่า LD นี่เนี่ย
เออต้องเป็นซิมาเอลดี
อุ้ยดีซีอีกแก
อังกฤษ
LB เอ้ย
LVIC โคไม่ใช่ลุคชอ
ลูกชอ
ลูกชา
3,000
บวกอะไร
โอ้โห
แปด
คุ้มแล้วเหรอ
<laughs>
ลุย อุ้ย
ดีซีโอ้ย
ซีซี
ซีซี
ดีซีอีกอะ
โอ้โหโก
โอ้ปีเตอร์เช็ค
โอเคเช็ค
เทียบ
บวกเจ็ดด้วย
โอ้โห
ลูกเจ็ดด้วย นี่แหละ
ลุย ตรงชิ้นเนี่ยแหละมันจะได้ไม่เป็นชิ้นดี
เตเวสไป MDL พี่
4 MR มา
อุ้ยโหเจนเอ็ม
N A
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกวายปะ
เฮ้ยโอ้โหนึกว่าไอ้นี่
แม็กเลเตอร์เหรอ ไม่ใช่ใครเวลอน
โอ้โห
โอ้โห โดซีซีมา
โดซีซีครับ
อุ้ยยูที
ยูทีว่ะ
ยูที
อุ้ย
อองลีไม่ใช่
ฝรั่งเศส
โอ้โห
ใครอะ
หนักเลย
คูลิบารี่เหรอ
โอ้โหลิเบอรี่กี่โมง
ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่กล้าเปิดเราเลย
โอ้โห
ยับว่ะ
นี่แหละใบนี้แหละ ใบนี้แหละความหวัง
เจนเอ็ม
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย
ใครอะ
RW น่าจะมีราคาอยู่มั้ง
ไอ สต็อกคอฟเอ้ยอะไรวะชื่ออะไรนะ
ไม่รู้อะ
โอ้
โอ้ยบา
อ๋อ
ฟูลทีมฟูลทีม
ตาเลย
เฮ้ยนี่เขาทีมเลย บา
นั่นคือ
สโต
ซ่าพอดี
แชมป์เลยเหรอ
คราฟบาซ่า เอาเล่นสายได้อยู่ เอาเข้าทีมไปก่อน
เท่าไหร่น่ะ2,000
2,000 4,000
4,000 5,000 5,600 6,000
5 ล้านล้าน